สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอบคุณท่านอาจารย์วันธนีแล้วก็ท่านอาจารย์พิธีกรในการดำเนินรายการในวันนี้นะครับสื่อในสาธารณะในปัจจุบันนะครับต้องตอบว่ามีบทบาทสำคัญอย่างมากที่จะเป็นตัวในการกำหนดให้ผู้รับสื่อต่างๆเหล่านั้นก็คือผู้บริโภคนำไปปฏิบัติหรือแม้กระทั่งเป็นการโน้มนำให้ผู้บริโภคตัดสินใจในการเลือกปฏิบัติหรือเลือกซื้อสินค้าที่ สื่อต่างๆเหล่านั้นนำมา บรรยายหรือเล่าให้ฟังนะครับโดยเฉพาะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นชัดเจนหลังในยุคของโควิด สิบเก้า นะครับที่ประชาชนเนี่ยถูกคล้ายๆกับโน้มนำนะครับให้เข้าถึงสื่อออนไลน์เป็นจำนวนมากเพราะเกิดความสะดวกและรวดเร็วกว่าการใช้สื่อแบบดั้งเดิมที่ต้องไปหาที่ร้านหรือไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะครับเพิ่มโอกาสให้พวกเราเนี่ยและประชาชนทั่วไปเข้าถึงสื่อได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นแต่สิ่งที่ตามมาของเรื่องของการเข้าถึงสื่อก็คือว่าข้อมูลต่างๆมันไหลเข้ามาโดยที่อาจจะไม่ได้มีตัวกลางในการคัดกรองว่าสิ่งเหล่าไหนดีสิ่งเหล่าไหนถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่แต่เข้าถึงตัวผู้บริโภคได้โดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยในบางท่านก็อาจจะรับมือกับข้อมูล ขนาดใหญ่จำนวนมากแบบนี้ไม่ทันนะครับแล้วก็ไม่ทันได้มีโอกาสในการตัดสินใจว่าถูกต้องมากน้อยอย่างไรถ้าเปรียบเทียบไปแล้วนะปัจจุบันก็มีคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือผู้มีอิทธิพลในทางโซเชียลมีเดียมากมายนะครับอย่างคุณบี้เดอะสกานะครับก็เป็นตำแหน่งเบอร์ สิบสาม ของคนที่มีคนสนใจใน YouTube เนี่ยมากกว่า สิบ ล้านคนนะครับขณะเดียวกันก็จะมีอีกหลายๆคนนะครับที่อยู่ใน segment อย่างเช่น พีทอีทแหลกนะครับซึ่งเป็นคนที่ ตะเวนในการที่จะรับประทานอาหารนะครับก็คือเป็นคนที่ถ่ายทอดข้อมูลและเป็นผู้ดำเนินรายการผู้ดำเนินข้อมูลไปด้วยในเวลาเดียวกันนะครับขณะเดียวกันในสื่อในเรื่องของ professional influencer หรือคนที่ให้ความรู้ทางด้านสุขภาพก็ยกตัวอย่างเช่นดอกเตอร์ไมค์นะครับซึ่งเป็นคุณหมอทางด้านเวชศาสตร์ครอบครัวในต่างประเทศนะครับก็ได้เลือก เส้นทางเดินนะครับในการที่จะให้ความรู้ประชาชนหรือกลุ่มคนไข้ของเขาโดยตรงผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงหลังจากโควิดที่ผ่านมาอย่างมากมายนะครับขณะเดียวกันก็อาจจะมีสื่อในการที่จะรีวิวสินค้านะครับอย่างน้อยก็เป็นการรีวิวว่าสินค้านั้นใช้ได้จริงหรือไม่ได้จริงอย่างไร ในสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เราไปพบแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์มันเกิดช่องว่างที่เรามีเวลาในการพบแพทย์นะครับเนี่ยเพียงระยะเวลาแค่ไม่กี่นาทีใช่ไหมครับคนไข้บางคนอาจจะไม่ได้เข้าใจหรือไม่ได้มีเวลาที่จะทำความเข้าใจในขณะเดียวกันเนี่ยอุปสรรคที่สำคัญก็คือว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกที สองสาม เดือนข้างหน้านะครับในระหว่างทางเหล่านั้นเนี่ยคนไข้ต้องตีโจทย์ในการที่จะปฏิบัติด้วยตัวเองนะครับทำให้ณปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เข้ามาแก้ปัญหาก็คือการนำตัวกลางที่เราเรียกว่าบุคคลที่สามในกรณีนี้ก็คือว่าในฐานะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเราได้นำข้อมูลที่เป็นข้อมูล ทางวิชาการข้อมูลสาธารณะอะไรก็ตามเนี่ยมาถ่ายทอดต่อในวิธีการนำเสนอของเรา ถ่ายทอดในคำพูดเนื้อหาของเรา แล้วก็ถ่ายทอดอยู่บนแพลตฟอร์ม หรือว่าสื่อที่เหมาะสมกับเนื้อหาเหล่านั้นนะครับ และสิ่งที่ตามมาจากการถ่ายทอดเหล่านั้นก็หลีกหนีไม่ได้นะครับว่าสื่อที่เรานำเข้ามาบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกอิทธิพลในเรื่องของผู้ที่ถ่ายทอดสื่ออาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียกับสื่อ เช่นเป็นคนขายสินค้านั่นเองนะครับ หรือเป็นคนที่ มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องอื่นๆในการนำสื่อเหล่านั้น แล้วก็อาจจะมีการตอกไข่ใส่ข้อมูลให้มันดูน่าสนใจ แล้วจนทำให้เกิดกลายเป็นการกระแสของการส่งถ่ายข้อมูลที่ไม่ได้ถูกต้องตามเจตจำนงของของสิ่งที่เรามีแบบนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ผมเสนอว่าคงจะเป็นเรื่องของการพยายามที่จะให้พวกเราที่เป็นนักวิชาการนะครับ ได้มีโอกาสเนี่ยลงมาอยู่ในสนาม แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เรามีเนี่ยให้กับประชาชนนะครับโดยตรงนะครับ ในระยะยาวๆสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นช่วยเป็นการเป็นเกราะปกป้องนะครับประชาชนต่างๆที่ได้รับข้อมูลนะครับ ก็จะมีคนที่ถ่ายทอดข้อมูล ซึ่งเป็นนักวิชาการ แล้วถ่ายทอดข้อมูลที่ถูกต้องมากขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องให้คนที่ให้ความรู้มีความเข้าใจเรื่องสื่อได้เช่นเดียวกันนะครับ ว่าสื่อแบบไหนเนี่ยควรจะมีการดีไซน์แบบไหน อย่างเช่นในเรื่องของ Facebook นะครับ คนมักจะชอบในการที่จะใช้ในการที่จะติดตาม แต่ Facebook เองก็มีข้อจำกัดก็คือว่าคนส่วนใหญ่จะดู Facebook เนี่ยใช้ระยะเวลาต่อหนึ่งเรื่องของ Facebook เนี่ยไม่เกิน สาม วินาที ดังนั้นคนถ่ายทอดสื่อเองจะต้องเข้าใจในประเด็นนี้ และจะต้องนำสื่อที่ตัวเองเตรียมไว้เนี่ยถ่ายทอดในระยะเวลาที่ค่อนข้างสั้นกระชับแล้วได้ใจความ ในขณะเดียวกันสื่อใน YouTube เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการถ่ายทอดเรื่องราวที่ยาวๆ มีเหตุมีผล มีหลักการ และที่สำคัญก็คือจะต้องเข้าใจด้วยว่าการใช้ Facebook กับ YouTube เนี่ยอาจจะมีช่วงเวลาที่แตกต่างกัน เช่น Facebook เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ ดูในระหว่างเดินทางนะครับนั่งรถประจำทางแล้วก็เปิดปัดเร็วๆใช่ไหมครับขณะที่ YouTube เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวลาที่เวลา relax เช่นการกลับมาบ้านแล้วหรือก่อนนอน ดังนั้นการให้คำปรึกษาในเรื่องของสุขภาพหรือโภชนาการ หรือความรู้ในเรื่องของอาหารนะครับผมมองว่ามันยิ่งเป็นจุดที่มีความละเอียดอ่อนมาก เพราะแต่ละคนมีวิธีการทานอาหารที่แตกต่างกันช่วงเวลาต่างกันและก็มีการตอบสนองของร่างกายต่ออาหารในแต่ละชนิดที่แตกต่างกัน ดังนั้นการที่เราเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้แบบนี้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียผมว่าเป็น game changer ที่สำคัญในอนาคต ผมมองว่านี่คือหลักใหญ่ใจความนะครับ ในการที่เราจะใช้การสื่อสารหรือความรู้ทางข้อมูลต่างๆเหล่านั้นนะครับ ถ่ายทอดจากคนที่มีความรู้สู่ผู้รับบริการได้อย่างถูกต้องและฉับไวครับ ขอบคุณครับ